งามเด้พี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นภาพยามค่ำเนาะ นี่ครับ สวยงามครับ นี่คือสกายวอล์กสุดฮอตนะครับ ที่ชาวต่างชาติเพิ่นก็ต้องหลั่งไหลมาเช็คอินครับพี่น้องนี่ครับ ด้านหน้าของบริษัทนี้คือหนุ่มสาวชาวต่างชาตินะครับ สวยงามนะพี่น้องเป็นสาวมวยครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวมวยครับ มาเช็คอิน นี่คือสกายวอล์ก หน้าห้าง เอ็ม บี เค นะครับพี่น้อง โอ้โห ภาพยามค่ำนี่งามเพิกเนาะพี่น้อง สวยงามครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองบอนเฮาครับ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวส้มครับ มาเบื้องแสงสียามค่ำคืนครับ มาเบื้องหนุ่มสาวชาวต่างชาติเพิ่นมาเช็คอินครับ โอ้โห ฮอตจริงๆ สกายวอล์ก เอ็ม บี เค ครับพี่น้องนี่ครับ เพ่งคำคนก็เฮงมากเนาะ ด้านนี้กะเป็นสาวยูทูบเบอร์ครับ ด้านนี้เป็นสาวยูทูบเบอร์ครับ มาจากไหนเอ่ย โอ้โห เป็นป้ายกรุงเทพแบงคอกเนาะอ้อโทนสีชมพูครับ โทนสีชมพูตัวหนังสือสีขาวครับ ด้านพูนกับเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆ ตึก King Power มหานครครับด้านนี้ครับพี่น้องด้านพูนครับเป็นตึก King Power มหานครนะครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับพี่น้อง เป็นทางเข้าห้าง เอ็ม บี เค นะครับ เอ็ม บี เค Center ครับนี่ครับ นี่ครับสวยจริงๆสวยจริงๆโอ้โห สวยงามครับพี่น้องนี่ครับโอ้ยนอนนี่ครับ เป็น King Power มหานครด้านตรงหน้านะครับพี่น้องสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ครับ เป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นป้ายสีเขียวครับ เป็นป้ายโทนสีเขียว กรุงเทพแบงคอกเนาะพี่น้อง ไม่น่าเชื่อเนาะ กรุงเทพมหานครก็สร้างแต่แลนด์มาร์คครับ ทั้งซอยประตูนกยูงครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คนะครับพี่น้องนะครับ สวยงามครับ เป็นสาวฝรั่งครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มเปิดไฟนะเพราะว่าช่วงค่ำครับ อ้อโทนสีม่วงครับ อันนี้ก็ คือสี่แยกปทุมวันนะครับ แบบกลมๆครับพี่น้องครับ แบบกลมๆนะครับ ออกโทนสีม่วงครับ ก็เคยมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เนาะเพิ่นว่า มองนี่ แต่ก้อนเป็นทุ่งนานะครับ เป็นท้องนาครับ เอฟ ซี บอกนะครับ ตรงนี้เคยเป็นท้องนานะครับ เมื่อหลายร้อยปีนะครับ ดาดปูนก็เป็นสยามสเคปครับ สวยงามนะพี่น้องครับ แค่เข้ามาถ่ายรูปนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ นี่ครับ คนต่างชาติเพิ่นก็หลั่งไหลมาเช็คอินครับ เป็นสาวฝรั่งครับ เป็นหนุ่มฝรั่ง เป็นหนุ่มตี เป็นสาวหมวย โอ้โห ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะหยุดถ่ายรูปนะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะเดินไปเดินมานะครับ <laughs> เอ็ม บี เค Center ครับพี่น้อง สวยงามครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกครับ เป็นหอว่าสี่แยกปทุมวันครับ สี่แยกปทุมวัน นี่ครับพี่น้อง King Power มหานครก็สวยงามครับ เอาไว้ทริปหน้านะครับ จะพา เอฟ ซี ไปที่ตึก King Power มหานครนะครับ ขาโถก็ หนึ่งพันแปดสิบ บาทครับ <laughs> แพงซะเหลือเกินเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห งามเด้งามเด้ครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ครับ เพิ่นก็ใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์เนาะ เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับ โอเคเนาะ บัดนี้ก็สิขอพาพี่น้องมาแจนี่ครับ มาแจที่ หนุ่มสาวชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาเช็คอินครับ แจนี้ก็เป็นป้ายโทนสีชมพูเนาะ แต่ถ้า เอฟ ซี จะมาก็ขอให้มาช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ โอ้โห พี่น้องนี่ครับ ด้านนี้คือชาวต่างชาตินะครับ ที่เห็นนี่ครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ พี่น้องนี่ครับ อือหือ สับเด้งามเด้ครับ ก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะเพื่อกันมาโฮมโตครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหอศิลป์ครับ เป็นหอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครครับ Bangkok Art and Culture Center ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ภาพยามเย็นครับ ตอนนี้กลับเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที เฮ้าจะฮ้องว่ายามเย็น หรือว่ายามค่ำครับ หรือว่ายามค่ำคืนบ่ครับ <laughs> สับสนเนาะภาษาไทยครับ <laughs> ก็ขอเรียกว่ายามเย็นเนาะพี่น้อง นี่ครับ เป็นสาวโม้ยครับ ยืนเต็มครับ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ มาปุ๊บถ่ายรูปปั๊บครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่นนะครับ เพิ่นเปิดปล่อยนี่ซับเพิกเนาะ ด้านพูนกับเป็นห้างสยามพารากอนครับ ตรงหน้านั้นก็เป็นสะพานลอยครับ มองหันก็เป็นแลนด์มาร์กนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสะพานลอย ชาวต่างชาติเพื่อก็ชอบไปถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนี่ก็เป็นทางยางครับ เป็นทางยางหรือว่าทางเดินครับ เดินไปที่ห้างสยามพารากอนครับ ไปที่ บี ที เอส สยามครับพี่น้อง ด้านพูนครับนะครับ ด้านเตอร์ก็ไหลสายไฟนะครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็ไหลสายไฟครับ ไม่มีสายสื่อสารครับ เป็นทางเข้าห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ ห้างนี้เป็นห้างที่ชาวต่างชาติชอบมามากครับ สยามดิสคัฟเวอรี่ ด้านพูนก็เป็นสยามพิวัตรครับ โอ้โห สวยจริงๆ นี่ครับพี่น้อง มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ นี่ครับ อ๋อ ด้านนี้เพิ่นก็สร้างสกายวอล์คครับพี่น้องนะครับ ไปพูนครับ นี่ครับ คิดว่าอีกไม่นานก็แล้วเสร็จเนาะ ต่อไปมองนี้ก็จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ มาเช็คอินครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับ เป็นสกายวอล์คครับ สร้างใหม่เนาะพี่น้องนี่ครับ เฮงคำเพิ่นก็เฮงมาเนาะนี่ครับพี่น้อง เต็มครับ มีแต่คนสวยๆงามๆครับนี่ครับ โอ้โห มาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนครับ แต่มารอบนี้ไม่มีธงชาตินะครับ ผมมารอบก่อนก็มีธงชาติไทยเนาะแต่มารอบนี้ไม่มีนะครับ แต่ส่วนตัวของบอนัสก็อยากให้มีธงชาตินะครับ ตรงกลางนะครับควรมีธงชาติไทยนะครับ ถ้าทางกรุงเทพมหานครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอนำไปพิจารณาเด้อครับ ตรงกลางนี้ควรมีธงชาติไทยสักหนึ่งผืนนะครับพี่น้องนี่ครับ ตรงกลางระหว่างกรุงเทพกับแบงคอกนะครับ น่าจะเป็นธงชาติเนาะสวยจริงๆ เอ นี้เป็นสาวยูทูบเบอร์ มาจากไหนเอ่ยครับมาไลฟ์สดครับพี่น้องครับ สวยงามครับ ตรงไปก็ ไปหมอชิดครับ ไปทางคูคตเนาะ อย่าหาว่าบอนัสถ่วงเวลานะครับ เดินไปเดินมานี้ เพราะว่าไม่จะกลับครับพี่น้องเพราะว่ามันซุกเจอหลายครับมาเห็นความงามก็ไม่จะกลับนะครับ ก็อย่าหาว่าถ่วงเวลานะครับ <laughs> โอ้ยเนาะซับเดซับเดครับพี่น้องนี่ครับ คลิปของบอนัสก็มีอยู่สองแบบด้วยครับ คลิปผ้าไปเที่ยววัดเที่ยวว่า คลิปผ้ามาเบื้องแสงสีครับ ก็มีสองด้านเนาะ ก็ถือว่า อันนี้ก็เป็นด้านทางโลกเนาะแต่ถ้าคลิปวัดก็เป็นด้านทางธรรมนะครับ อือหือสวยจริงๆ อย่างเต็มครับ หนุ่มตีสาวหมวยนี่สร้างสวยงามเสียเหลือเกินครับพี่น้องนี่ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เขามาฮับส้มครับ ถ้าผู้เล่อวางก็ต้องขอเสื้อส้นครับขอเฮอผ้าแฟนมากครับ ขอเฮอ ผ้าคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวชมนะครับ ถ้าเพิ่มมาย่านนี้ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาหาถ่ายรูปนะครับ อยู่ที่หน้าห้าง เอ็ม บี เค ครับ สวยจริงๆมาแล้วก็ไม่อยากกลับเลยครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยเนาะป้ายสีเขียวครับ ถ้าบ้านแบบนั้นฮ้องว่าสีแหวครับ สีแหวหรือว่าสีเขียวนะครับ เป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับเป็นสาวหมวยเป็นสาวฝรั่งครับพี่น้อง โอเคเนาะ เดี๋ยวมากล่าวลาด้านนี้ครับ <laughs> ขอมากล่าวลาด้านสาวหมวยครับ <laughs> ด้านป้ายโทนสีชมพูนะครับ เพราะว่ามองนี้ผู้สาวหลายครับ <laughs> โอเคนะพี่น้อง ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับส้มครับ ถ้าใครชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ Welcome to Thailand Welcome to Bangkok กรุงเทพบ๊ายบายโอ้ยน้องพี่น้องงามเด้ครับ นี่ครับ สวยจริงๆ อืม กล่าวลาแล้วก็ปิดคลิปไม่ลง <laughs> โอ้ยเนาะ บายบายพี่น้อง ไปจริงนะครับบายบาย